วัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาบ้านแดงนะทุกคนมาหาน้องน้ำมนต์นะครับ นี่ แล้วก็น้องต้นมันนะครับ
สวัสดีครับ
นี่แล้วก็มีของนะครับทุกคนที่ FC เนี่ยส่งมาให้นะ ผมเนี่ยจะเอาไปให้น้องน้ำผึ้งนะทุกคนนี่ แล้วก็วันนี้นะครับ เราเนี่ยจะไปไหนกันนะต้นมันเรียกว่าอะไรเนี่ย
ขายเยอะ
ขายเยอะไปยิงปลานะทุกคนกับพวกเจนชัยนะ นี่เราเนี่ยจะไปยิงปลากันทุกคน เหมือนน้องน้ำผึ้งเนี่ยจะวิ่งมานะเมื่อกี้ เมีย
ไม่
ไม่ใช่นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปยิงปลานะวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน นี่ไปกับเสือเจนชัยแล้วก็เพื่อนแดงนะทุกคน เราเนี่ยจะไปยิงปลากัน โอเคนะทุกคนไปเนี่ยทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่น้องเขาพักอาศัยแล้วนะ แล้วก็ตรงนู้นนะครับเป็นที่เขาเนี่ยกำลังสร้างกระต๊อบให้น้องนะทุกคน นี่เราก็มีเสื้อผ้าให้น้องนะครับ ผ้าช่องไหม นี่ครับผมก็จะให้น้องน้ำมนต์ถือกล้องให้ผมนะทุกคน นี่มีเสื้ออยู่นะ นี่ทุกคนเป็นชุดนอนนะทุกคนนี่ ของน้องนะ มีสองคนแล้วน้องน้ำผึ้งกับน้องน้ำค้างนะทุกคน นี่ครับโอ้ชุดนอน น่ารักมากเลยนะทุกคนดู มา เนี่ยไอ้ยอ กระเพื่อ พี่ เนี่ยทุกคน FC เนี่ยก็ได้ส่งให้นะเยโย เนี่ยน้องเขามาแล้วครับ นี่ครับ น้องน้ำค้างนะครับ กินอะไรเนี่ย ไหน ไอยอนน่าเป็นก๋วยจั๊บมาโดน ก๋วยจั๊บใส่เส้นมาม่านะ เออกระเเพอพี่ นี่โดนน้องน้ำค้างนะโอ้โหมีว่ายด้วยครับน่ารักมากเลยทุกคน นี่เสือเนี่ยก็น่าจะสอนน้องๆอย่างดีนะ ตอนนี้ผมก็มาดูเขา ทำกระต๊อบให้น้องนะทุกคนก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อีกนิดหนึ่งก็จะเสร็จแล้วนี่ อุ้ยอะพะอุ้ยอะนี่น้องบอกอร่อยนะทุกคน นี่วันนี้ก็น้องน้ำมนต์เนี่ยก็จะไปยิงปลากับพวกผมนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาน้องน้ำมนต์ไปยิงปลากันแต่น้องสองคนนี้เป็นผู้หญิงนะทุกคนไม่อยากให้ไปเป็นที่อันตรายนะ กลัวน้ำลึกนะทุกคนเพราะที่เราไปเนี่ยน้ำมันลึกนะ นี่ครับ ก็มาหาน้องก่อนนานๆทีครับผมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาทางนี้นะทุกคน อุ้ยอ่ะเมื่อ ก็ไม่ได้พาต้นกล้ามานะทุกคนถ้าต้นกล้ามาเนี่ยโอ้โห ซนกันมากเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปยิงปลากับน้องน้ำมนต์กัน เดี๋ยวครับนี่ ครับทุกคน โอเคทุกคนเราเนี่ยก็ได้มาถึงใต้สะพานที่เราเนี่ยจะยิงปลาแล้วทุกคนนี่ ครับแล้วก็เพื่อนแดงครับนี่น้อง น้ำมนต์นะทุกคนนี่ ก็มีพวก เสือนะครับกับเจนชัยเนี่ยได้มาล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ใต้สะพานละแต่เหมือนพวกเจนชัยเนี่ยจะลงไปด้านล่างนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินตามลงไปนะทุกคน ฮะ เนี่ยโดน แต่เราเนี่ยจะลงตามไปนะ ดูว่าสะพานเนี่ยใหญ่มากนะดูดิ วันนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าจะนอนนะแต่ทุกคนเพราะว่า มันดึกนะ ที่เรามาวันนั้น นี่ครับ โอ้น้ำใสมากทุกคนดูดิ บรรยากาศก็ดีนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ไปเจอกันด้านล่างดีกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปหายิงปลานะก็น่าจะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปนะทุกคน เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะทุกคนเลย บรรยากาศเนี่ยดีมากครับ ครับไปกันเลย บอกกองไฟไว้ด้วยนะทุกคนดู
ไอ้แดงไอ้เล็กนายเมื่อกี้ ไม่ซื้อมาเพิ่มละ
ซื้ออะไร
เล็ก ไอ้เพื่อนไอ้อันนี้เล็กเราเนาะ
เนี่ยทุกคน ก็เพื่อนแดงเนี่ยดำบาอยู่ข้างบนเลยนะ
นี่ เอาเล็กที่มันได้แล้ว ไอ้เล็กเรา
ยิงปลาได้กี่ตัวแล้ว
ไม่กล้า
ไปดูกันนะทุกคน ยิงปลาได้กี่ตัวแล้วเราก็ยังไม่รู้นะอ๋อนี่นะครับทุกคน ก็ยิงได้เพิ่งไม่กี่ตัวนะ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรผมก็ไม่รู้นะ ปลาหม้อเหรอ เนี่ยทุกคนปลาอะไรก็ไม่รู้นะ น้ำเนี่ยใสมากเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปดำข้างล่างต่อเลยนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยได้ขึ้นไปข้างบนละ ไม่ค่อยมีปลานะเดี๋ยวเราเนี่ยจะดำลงไปข้างล่างนะทุกคน ก็ไกลอยู่ครับ
เท่าไหร่นะเล็ก
10 บาท
อ่ะ
10 บาท
10 บาทนะ แล้วก็จะปฏิบัติการลงน้ำแล้วนะผู้ชมนะ เดี๋ยวรอดูคลิปกันเลยนะครับ
จะลงน้ำมันนะ
ต้องไปเนี่ย
ใช่
นี่ทุกคน
ให้เป็นบาท
นี่ทุกคนครับ ก็ต้องระวังนะ ใช่เสือ
ฮะ
ต้องระวังนะ
ใช่ต้องระวังใช่ใช่
ลงน้ำไปนะ
ต้องระวังนะเล็กนะ
นี่
เปลี่ยนน้ำเลยพี่
ระวังติดลิขสิทธิ์นะ
บอก
มาถ่ายนะระวังติดลิขสิทธิ์
นะผมยิงแบบถัง
นี่ครับ เจนชัยกำลังจะลงน้ำนะ นี่ครับดึง
เชื่อใช้อย่างนี้ป่ะ ใช่ครับเดี๋ยวใส่เข้าไป
อันตรายไม่ต้องเอาไป
ดึงออกป่ะ
ฮะ
อันตรายไม่ต้องเอาไปเอาไปเก็บไป
อันตรายทุกคน
นี่
เสือได้บอกแบบนี้นะ
ใช้ไม่เป็นไม่ต้องเอาไป
ต้องคนเชี่ยวชาญเท่านั้น
ใช่ ไปยิง
ใช่ป่ะอันตรายป่ะเพื่อน
อันตราย เขาใช้ไม่เป็น
ติดลิขสิทธิ์ป่ะ
ติดลิขสิทธิ์อันเนี้ย
ใช่หรอ
เออ
ติดลิขสิทธิ์นะทุกคน
ไม่ต้องเอาไป
ไปเราจะลุยกันละ
ใช้ไม่เป็นไม่ต้องเอาไป
เดี๋ยวกันเมื่อกี้
นี่ครับ ทุกคนพร้อมนะ
ไม่ใช้เป็นล้อพี่ว่าเกมไม่ใช่
เลียครับเลียนี่
เกมไม่ใช่
ใช่พี่
นางน้ำมนต์ก็พร้อมไปแล้วทุกคน
ถ้าใช้เส้นเดียวไม่ได้หรอ
นี่เพื่อนแดงได้มาแล้วครับ โหได้ปลามาด้วยครับทุกคนนูนจุยไกลเลยนะ นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะกลับผมก็จะดับไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะ นี่ครับโอ้โห
ก็เราจะมาเนี่ย สบายแล้ว
เราเนี่ย มายิงปลากันนะครับทุกคนดูดิ
แล้วก็
น
ใส่ที่เมื่อกี้นะคีรับ
่คืนมากันหมดแล้วตอนนี้
ที่ผมไม่ใส่ดู
ก็ปลาที่นี้เนี่ยไม่ค่อยเยอะทุกคนแต่บริเวณเนี่ยมันกว้างมาก
แล้วคลิปที่ ผมถ่าย นะถ้ามีคนที่อยากเข้ามาผมก็ขอแฟนมาที่นี่นะครับ
นี่ เราเนี่ยก็กำลังจะกลับกันแล้วนะทุกคน นี่เสือป่า Channel นะครับ
นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1
หนาวไหมเพื่อน
ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไป
หนาวป่ะ
นี่ก็เป็นเวลา5 โมงเย็นแล้วท่านผู้ชมนะไปเจอกันในคลิปนะครับสวัสดีครับ
หนอเลย โอเคครับ The เล็ก LAK ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเพื่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกดติดตาม ให้ด้วยนะครับผม
ดีๆ
อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เล็ก LAK ด้วยนะครับผม
ทุกๆคนเลยครับ
ทุกๆคนเลยครับเดี๋ยวขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน
นี่ครับ น้องน้ำมนต์นะทุกคน
น้องน้ำมนต์นะ
ไอ้นี่สาว
Ông cười gờ là sâu mình.
อ่ะอังเกยปะอังเกย
น้องเกยเลยกันละเจ้ามือ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ขอคนละ1ไลค์